เป็น300เหมือนเดิม
เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะกลับมากับ GTA V Funny Mo Map กับด่านนี้ฮะ minigun vs รถอีกแล้วมันรู้มันชื่ออะไรนะ
มี
คุณรู้ไหมอีกแล้ว
คุณรู้
ทำไมมีถังน้ำมัน
อย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กัน
น้ำมัน
อยู่ไหนวะ
มัน what is this
เดี๋ยวบอกก่อนว่าเล่นยังไง
ด่านที่เราเกลียดที่สุดกลับมาอีกแล้ว
หนูต้องขึ้นมาชนพี่ข้างบนเหมือนเดิมเลยจ้ะ
ต้องคลิกขวาเดินใช่ปะ
โอ้ยแล้วทำไมไม่ถือถังน้ำมันเมื่อกี้
อยู่ห่างกันอยู่ห่างกันทุกคน
โอ้ย
มันชนของได้เนี่ยชนของได้
เอาชิบหายแล้ว
ยิงให้คุณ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 
ตายไปหนึ่ง
ไอ้ด่านไอ้คุรุม้าเหมือนเดิม
อ้าว
มา
เรายิงจนตายเลยเหรอ
ไม่มันจะยิงกล่องแล้วมันทำให้กล่องหายได้แล้วมันชนกล่องเรากระเด็นได้นะถ้ารู้มันชนกล่องไหนเรารีบย้ายกล่องเลยนะ คอนเทนเนอร์นั่นแหละมันเป็นกล่อง เนี่ย
ทานกล่องนั้นละกัน
ไม่ได้แดกชนแม่งเลย ชนมันรั่วๆยิงรู้เลยแต่ก็ระเบิด ทักษะเดิมห้ามเปลี่ยน
ตายไปอีกเลย
น้องเมย์น้องเมย์ชนตูดกูกระเด็นเลย
ปืนไม่ต้องถาม
มาจากไหนวะกำลังเล็งไอเคนเลย
พี่เมย์ชนกล่องพี่เมย์ชนกล่องเขาจะได้รู้
ชนกล่องใช่ปะ
ใช่ชนกล่องอ่ะ
เดี๋ยวหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ไอ้อย่าอยู่กองติดกันอย่าอยู่กองติดกันทุกคน
ตายหากันหมดแล้วพี่
เอากำ
ไม่ต้องกำครับชนเลยครับ
โอ้ my god
เอาขวาขวาขวา
ขวาขวาคนสองคนเอาเลย
เฮ้ย
โอ้ยหายไปคนนึงวะ
ชน
โอ้ยโอ้ยรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำ
ไม่ได้เราฝั่งนี้ไม่ได้อะ
กูจะไปไงเนี่ย
ตื่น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 
ไอ้มีกล่องเนี่ยพี่ ไม่ต้องยิงนี่ไม่ต้องยิง พี่
ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้าย
ขวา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  ดันนะครับ โอ้ติ้วเลยครับ
โอ้ยไม่ถึง
ยังไง
ไปไหนวะ
โอ้ไม่โดนพี่ดิวด้วย
กิ้งเหรอ
เราต้องยืนให้แข็งแกร่งนะ
ไม่แข็งแกร่งตาม
เปลี่ยนรถกันก็ได้นะเปลี่ยนรถกันก็ได้
อ่ะเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถห้ามเปลี่ยนรถห้ามเปลี่ยนรถห้ามเปลี่ยนรถมันเป็นสูตร
อ๋อเปลี่ยนรถ
เป็นกติกา
โกง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถขับไม่ออกโอ้ย
รถยางแบนแล้วคณะยิงยางไป
โอ้ยรถอืด
นั่นแหละมา
ไม่เปลี่ยนคันเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน
อะไร ซ่อมรถเมื่อกี้มีดูคิดเมื่อกี้เลยกดซ่อม
พี่ลุงไงพี่ลุงต้องเปลี่ยนคันได้
เปลี่ยนนะเลย
โอ้ย
ไม่โดนอ่ะออฟช่วยยิงเดี๋ยวออฟช่วยยิงน้องเมย์เดี๋ยวรถจะได้พังไวห้ามเปลี่ยนนะ
ตายตีนกูเนี่ย
ไปตีไปตีนู่นฝั่งนู้นแล้วฝั่งนั้นหลังหลังหลังพี่ ยิงตูด รอมา
ตามตูด
ตอนเนี้ยพี่ดิวคือแบบ
โอ้
ไปไหนไม่ได้อะ เตรียมตัวตายอย่างเดียวอะ
ดิวเป็นเป้าหมายอย่างเดียวเลย
ถ้ารถไม่ระเบิดก่อนยังไม่มีวันชนะแน่นอนช่วยกันยิงอะ เรายิงให้ตายก่อนยิงให้ระเบิด เปลี่ยนกันเลยนะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไปยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำให้ระเบิดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจังหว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 ะนั่นแหละ
ไฟไหม้แล้วรถไฟไหม้
นั่นแหละ ห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยนนะจ๊ะ
โอ้มันอืด
ยิงเลย
ไปเปลี่ยนไม่
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยพี่ยิงต่อยิงต่อ ยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
เจ้าจอร์ด
เอาช่วยยิงเลย เออนั่นแหละ
ไหนวะ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวผมยิ้มเทพ
อะไรอะต้องไปทิ้งไว้คนเดียวแบบนี้
เราต้องแก้แค้น
นี่แหละตอนนี้แหละเราโคตรมันเลยไล่ขับแล้ว
นี่แหละเราจะต้อง
เราต้องชนคอนเทนเนอร์ก่อนให้มันเดินไปไหน
เดี๋ยวเราปล่อยสองคันข้างหน้าไปก่อนเดี๋ยวกูไปกองหน้าเอง แล้วเดี๋ยวรออยู่ฝั่งนี้สองคนไปฝั่งนู้นสองคน
ให้มันแบบโดดข้ามไปไม่ได้
เออชนคอนเทนเนอร์ก่อน
แล้วก็เก็บกล่องเดียวเลยร่วงหมด
เออเอ้ยแม่งมีมาเลย เอาว่ะ
ไปชนคอนเทนเนอร์ไปก่อน
ไปละ
เอ้าใครเอาไปฝั่งนู้นเปล่า
พี่ชนตรงกลาง
ไปแล้วเว้ย
เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดกระสุนต้องตันครับ
เอาละมึง แต่มาถึงเรื่องลงกิจละมึงมาแล้วไอ้เต้ยมาแล้ว
อ้าวล่วงแล้ว
น้องเมย์จ๋า น้องเมย์ตายไปหนึ่ง โอเค
กลางหัวเลย
ตรงกลางไปแล้วนะ
จัดว่าเด็ด
ตรงริมก็ไปแล้วเหมือนกันไปไหนไม่ได้
โอเค
สวยสวย
โอเคแล้วจัดแล้วจ้ะ ทุกคนยิงได้ดีมากครับ
ไปไปไป
มาแล้ว ไอ้ซาติดตังนู้น
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้ยเลี้ยวผิดเลี้ยวผิด no
อย่าบอกนะเหลือกูคนเดียวโอ้ my god เก็บไม่หมดเลย
โอ้ยตายแล้ว หลังหลังหลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมา
หลัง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 
ล้อเล่นไม่หลัง
หลังหลังหลัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแล้ว
ไอออน
มาแล้ว
อ่อนมาก
เขาบอกรถสีแดงเป็นรถนำโชค
รู้แล้วเว้ยว่าเขาเอาถังน้ำมันมาให้ทำอะไรเดี๋ยวทำให้ดู
พี่ก็บอกสิครับจะได้ทำตามครับ
เราเอาน้ำมันราดไปบนรถไปพอเขายิงรถเราไฟแล้วคอเขาตาย
เดี๋ยวคอกเราหรือคอกเขา คอกเราหรือคอกเขา
เดี๋ยวช่วย
คนละกล่องคนละกล่อง
Ghost Rider Ghost Rider
แบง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 
ผมอยู่ตรงกล่องกลางดีกว่าอยู่กระจายกระจายกัน
เราเจอกัน
พี่เผารถตัวเองทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคันนี้กูจัดการเองไม่ต้องห่วง
เผาแล้วเผาแล้วจะยิง
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเราเขายิงเราเราก็ยิงเรา
มา
เดี๋ยวจะ
คอยดูเดี๋ยวจะคอยดู
Ghost Rider มา
ระวังน้ำมันแห้งก่อนนะ
โอ้ย
ยิงดักเลย
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไอ้เหี้ยไฟมันไม่ไหม้
เออไปแล้วไปแล้ว
ไฟไหม้
ไปแล้วกล่องนึงที่หายแล้ว
ที่ตายหนึ่ง
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วครับ
แม่งวิ่งเป็นหมอนเลยอ่ะ
มึงดูกูนี่กูอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยไฟไหม้
มาว่ะ
พี่เมย์ไฟไหม้
มาว่ะไม้แบงค์ไม้แบงค์เหรอไม้แบงค์ไม้แบงค์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยออฟไปแล้ว
Oh no
กูลืมไปถือกันมันกระโดดไม่ได้
นี่ไงความกลัวไง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเต็มไปสัตว์ไม่โดนกล่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถูกเลยไอ้สัตว์
อะไรวะ
ไม่ถูกเลย
โดนไอ้คนเดียวเหรอเคสดิวเหรอ
มีเดียวงานหยาบแล้วไง
รู้เลย
มาแล้วไม่ถึงมาแล้วพี่ลบอุ้ยอุ้ยเฉียวหลัง
โอ้ยไม่โดนมาอย่างเทพ
เดี๋ยวก็ต่อพี่เอาแหละเอาเค้กก่อนเลยเอาเค้กก่อนเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละพี่เดี๋ยวก็พูดเอาไว้ก่อนเลย
เจ้ามีแต่หมาข้าวดิ
มาแล้วพี่ลงพี่ลงได้ไง
เกิดอะไรขึ้นวะ
ปืนก็เฉียดนะเมื่อกี้พี่ก็เฉียดอ่ะมันมาแล้วรอบนี้ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
โดนมาโดนมาพี่โดนมา
อ่ะเย้
เดินไป
ชนะได้ไง
ไม่ต้องแขวน
winner
บอกแล้ว
ทีมเรานี่ใสๆพี่
สายศาสตร์ดิสัตว์ตัดกำลังนะโอเค
ไป
อยู่ต้องอยู่กล่องเดียวกันนะต้องอยู่กล่องเดียวกันจะได้ตายพร้อมกัน
เหมาทีเดียวให้หมดใช่ไหมสัตว์ไหนลองสีเขียวมั้งดิสีเขียวไม่เอามันเขียวแก่เออคะแนนดีกว่าเขียวมันเขียวแก่ไม่สวย
มึงแย่งกูไอ้เหี้ยแม่งแย่งกูหมดเลย
มาแล้วเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยนั่งด้วยดิ
มา
ด้านนู้นมี
พี่เต้ยมาแล้วยูฮูเลยที่เฉยตัดต้องแรงไปหน่อยโทษที
motherfucker
อุ้ย
เอ้า
ใครเขาชนกู
เฮ้ยกล่องร่วงกล่องร่วง
แบงค์อ่อน
เอาละฮะเอาละฮะนาทีนี้
ไอ้เหี้ยหลังอยู่โดนตุยตูดเลย
เมื่อกี้เล่นไว้
เอาอะ
แขนใช่ไหมแขน
จังหวะนี้แหละตรงตรงขอตรงตรง
ขอ
ตรง ขอตรงตรงไม่ร่วงไม่ร่วงเหรอโอ้โหอะไรวะสุดยอดมาได้ไงอะ
ยอด
มาได้ไงวะ
มันชนไม่ได้แล้วมันชนไม่ได้แล้วมันชนไม่ได้แล้วไอ้มันชน
เอ้ย
ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง
ไปดิ
เขาชนเคนไม่ได้แล้วเคนไว้เคน
มึงอยู่ไหนเคน
ไม่ล่วงเนาะ
โอ้ยสัตว์ไม่อยู่แล้วพอดีอะไรอะไรเคนอะไรละเคนอะไรละเคนมีเหลือจะชนไม่ได้โอ้โถ
หมดยัง
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
เหลืออีกเลย
เหลือเหรอแหมที่อยู่ชนแคบจะรอด
เฮ้ยหลัง
ล่วงหมดแล้ว อย่าคิดอยู่ช่องแคบจะรอดนะจ๊ะ
โดยที่ทีมนั้นไม่ตายสักคน
รับรองเรา Ghost Rider Ghost Rider
Ghost Rider อีกแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะ
Ghost Rider ชนะนะ Ghost Rider ชนะ
เมื่อกี้ Ghost Rider ชนะด้วย
มันจะทำให้รถเราแรงขึ้นเปล่าใช่ไหม
มันหนักขึ้น
กูรู้มาตีเท่าไหร่
เหมือนติดจรวดอะไรอย่างงี้
เมื่อกี้ติดเทอร์โบไง
เดี๋ยวผมรออยู่ด้านหลังไปตายก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะพาชนะเอง
นั่นแหละสุดยอด มาอยู่เนี้ยแหละมาเลย
เราต้องยืนก้ำกึ่งนะระหว่างสองถังเราจะได้
ได้แล้ว มาทางนี้กูเดินไปทางนี้เลยจ้ะจะไปทางนี้เลย
เดอะบอล
จะไปยี่อะไร
โอ้โห
ยมันเลย
เจนี่
หาย
โอ้ย
แม่
ตายคนแรกเลย
มัน อีกคันหนึ่งเอาถังที่ยืน
ไปดูเล่นก่อน
ไปอีกถังที่ยืน
โอ้ยโอ้ย
โทษพี่
มีคนอยู่ฝั่งนู้นเลยแต่สองฝั่งกูดูไม่ทันเลยเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะ
ไปริม
เอาว่ะเอาว่ะมันมาว่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยข้ามหัวไป
ไม่โดน
รถมันแรง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่างหนึ่งคน
Is God Rider
อะไรเคนอะไรละเคนเนอะอะไรละเคนยิงดิยิงดิยิงดิ
เร็วว่ะ
โอ้เหี้ยแล้วไงเหลือกล่องเดียวเย็ดแม่ เย็ดแม่ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้สุดท้ายโดน
เหลือ
ตายไปแล้ว
เหลือกันเดียว
จบแล้ว จบแล้ว
แพ้นะ
ไม่เป็นไรเรานำอยู่แต้มเรานำ
ไงแต้มเราก็นำอยู่ไว้พวกเราชนะเบิ้ลกว่า
โอ้ย โอ้ย
มาแล้ว
เดี๋ยวใครว่าเหลือโอ๊ต
อ้าวพี่
อ้าว
ยิงมัน
ยิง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 
เฮ้ยรถขึ้นเลยรถขึ้นเลย
เฮ้ยรถไม่ขึ้นเลยเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องเฮ้ย
เต็ม
เปลี่ยนเลยสัตว์
เย้
ช่องไม่พอดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แค่หัวเราะไว้เฮีย
Winner
<laughs>
ผมเอง
โอ้โห
ขอเสียงหัวเราะเมื่อกี้ใหม่ดิ
ทีมเรานี่ไม่แพ้ชาติไม่แพ้ทีมใดในโลก
แพ้ไม่ได้เว้ยหมื่น
มึงเล่นแพ้ไอ้ดักมาแน่นอนอะไรมึงคนละทีมกับกูแน่นอนอะไร
แม่งทรยศนี่หว่า
มา
10,000เว้ยห้ามแพ้เว้ย
มา
ไอ้รอบสีเขียว
รอบเนี้ย
จะเอาตังค์ไปซื้อมีดเคาน์เตอร์ไว้ให้
โอ้ไม่ใช่
มาแล้วมา
ขอสีเขียวไม่ใช้สีแดงตลอดเลยมาคันเดียวทำไมเนี่ย เนี่ยเราพร้อมกันด้วย
เก็บไปหมดครับเก็บกระสุนปืนเก็บกระสุนเก็บหมดแล้วช่วงนี้
บึ้นบึ้น อ้าว รถไม่วิ่งว่ะรถไม่ออกแป๊บนึง
ไปนั่งด้านคนขับสิ
ไปดอม
อ๋อขับแล้ว
โอ้โหนี่ก็จะไม่ออกมือสายชนให้
มันมาแล้วนู่น จะ wanna be อะไรของมึง
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยนี่ไงสัตว์
ตอนนี้ชายคนแรกอีกแล้ว
ไอ้พวกนี้มันยิงเป็นไม่ยิงเข้ากระจก
แล้วแต่
แบงค์อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมสัตว์เมื่อกี้มึงทำกูเดี๋ยวมึงรู้เลย
กูข้ามฝั่งแล้ว
เอาลวกเองเอา
ได้เวลา
เอาเดี๋ยว จริง
ใครตกเองมาไอ้คนเดียวมึงรอด
เสีย
ชนะละอะไรไม่ได้ได้ขนาดนั้น
มันยืนรับชะตากรรมชีวิตตัวเอง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นึกว่ายังไม่มีใครพัง
จบไวจริง
ชนะละจบละ winner
จบละ
ง่าย
ได้เงินเบ็ดละ
เสียบพุงเลย
18,000
โอ้ย 19,000
หมาเลย
เราได้ตั้ง
ไอ้เหี้ย
โอ้ย 18,000
แนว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 
โอ้โหแพ้จนได้
โอเคฮะเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเป็นอะไรฝากกด subscribe รอเลยฮะบ๊ายบายครับ
ผมนี่กดไลค์เลยครับ
<laughs>